ไปครับ สวัสดีครับ เชนธัญนนท์นะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กราฟนะครับ วิเคราะห์กราฟประจำสัปดาห์นะครับ แล้วก็ วางแผนการเทรดทองคำในสัปดาห์หน้ากันนะครับ เมื่อกี้เพิ่งซูม ในกลุ่มพิเศษไปนะครับ ก็ยังมีการวิเคราะห์ที่ค้างอยู่ไป เริ่มกันนะครับ เวลาวิเคราะห์กราฟ ใช้ time frame ใหญ่ก่อนเสมอนะครับ time frame ใหญ่ก่อนเสมอนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเป็น week เนี่ย trend line เนี่ยยังเป็นขาขึ้นนะ ยังไงก็มันยังไม่หลุดนะครับ มันยังไม่หลุดเทรนขาขึ้นนะครับ ถ้าคนมีความรู้เพิ่มก็เนี่ย sideway ก้อนนี้นะครับ อาจจะเป็น A B C แล้วส่งขึ้น wave ใหม่ก็ได้นะครับ impulse ทั้งชุดนะครับ ใครที่ รู้จักผมหรือติดตามผมอยู่จะรู้ว่าผมมีราคาแถวๆเนี้ย แถวๆเนี้ยนะยังถืออยู่นะทองคำจากข้างล่างนะแถวๆเนี้ยนะครับ ยังถืออยู่ ยังถืออยู่นะครับณปัจจุบันday นะครับ day ก็ยังมองขึ้นนะครับ day ก็ยังมองขึ้นนะครับ แนวรับนะครับ แนวรับ day นะครับ ราคาเดี๋ยวเพิ่มราคาให้เดี๋ยวเพิ่มราคาให้ แนวรับ day นะแนวรับ day นี่ เนี่ยยังไม่หลุด1951นี่อย่าเพิ่ง bias ว่ามันจะลงไปขนาดหนักนะทองคำนะครับแต่ day นะครับ เริ่มมีอะไร เริ่มมี divergence มาเล็กๆนะครับ เริ่มมี divergence เล็กๆนะครับ เริ่มมี divergence นะครับ H4 ล่ะ H4 นะครับ เดี๋ยวเอาก็ออกก่อน เมื่อกี้ผิดH4 นะ ผมขอตี trend line เส้นนี้อีกเส้นนะครับ ถ้าเขาจะหลุดได้นะถ้าเขาจะกลับตัวได้นะครับ ถ้าเขาจะกลับตัวได้จริงๆนะ เห็นหลายท่านเริ่มมองลงกันแล้วนะ ถ้าเขาจะกลับตัวได้จริงๆถ้าพิจารณาตาม Dow Theory นะครับ อันนี้เป็น low นะ เป็น swing low จะนับ low นี้หรือ low นี้ก็ได้นะ สมมตินะสมมติรับแค่ low นี้ low high low high low high low low นะครับ มีต่ำกว่าเดิมนิดหน่อยนิดหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้เป็น significant หรือสำคัญมาก สุดท้ายกลับมาทำ high ก็ high ได้ คือ high ที่สูงกว่า high เดิมนะครับ ทีนี้พอมาถึงจุดนี้ครับ ก็ทำ low ที่สูงกว่าเดิมก็ยังยก low อยู่นะครับ แต่ว่าเมื่อถึงบริเวณนี้นะครับ เนี่ยจุดนี้นะครับ นักเทรดที่มีความรู้เทคนิคนะครับเขาจะเริ่มอยู่เฉยๆแล้วเริ่มพิจารณาใน time frame ที่ เล็กลงแล้วถ้าเขาจะเทรดนะมองได้มีแนวรับแนวต้านชุดนี้นะครับ มีแนวรับแนวต้านชุดนี้ มองเป็นแนวต้านนะครับนะครับ แนวต้านนะครับ เจอขึ้นมาสวิงขึ้นมาเจอแนวต้านชุดนี้ไม่ผ่านโดนตบกลับลงไปครับ ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวยกอันนี้ออกไปก่อน ขอยกอันนี้ออกไปก่อนนะทีนี้เนี่ยเมื่อถึงตรงนี้นะ เมื่อถึงตรงนี้นะครับสำหรับคนที่ Bias ลงนะครับ bias ลงโอเค คุณไม่ทำ swing high ใหม่ไม่ทำ swing high ใหม่ทำ high ที่เล็กลง ถ้าจะนับตรงนี้เป็น high ด้วยนะทำ high ที่เล็กลงทำ high ที่ต่ำลงนะครับ ต่ำลง แต่ low เนี่ยมันยังไม่หลุดนะ low มันยังไม่ทำ low ที่ต่ำกว่านะครับ แล้วก็ชนกับ trend line ที่ผมตีใหม่เมื่อกี้นะครับ ใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นเทรนขาขึ้นอยู่ก็จริงนะครับ เทรนใดๆในโลกนี้มีแค่3เทรนนะครับ1คือ up trend นะครับ2คืออะไร down trend 3คือ sideway เพราะฉะนั้นตรงนี้มันอาจจะเป็น sideway ก็ได้นะ ใครจะไปรู้จริงปะแล้วค่อยเลือกว่าจะขึ้น หรือจะลงก็ได้นะ ถ้ามองเป็น sideway นะครับ ถ้ามองเป็น sideway นะครับทีนี้คนที่ bias ลงเนี่ย คนที่ bias ลงเนี่ย มันต้องรอนะ มันต้องรอให้เกิดอะไรก่อน ให้เกิดสมมุติตื่นเช้ามาวันจันทร์พรุ่งนี้มันทำ swing high แค่นี้แหละ จากของเดิมของวันศุกร์แล้วมันลงเลย มัน break out trend line เส้นนี้ได้เลยนะครับ break out นะครับ ลงมาเจอแนวรับ ยังไงก็ต้องเด้งก่อนนะเด้งก่อนนะ break out break out มาแล้วเนี่ย มันต้องมีการ pull back เสมอ pull back อาจจะ pull back อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้ทำท่าเหมือนจะขึ้นแล้วตบใหม่อีกทีก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่ bias ขาลงอ่ะ ถามว่าต้องรีบไหม ไม่จำเป็นนะ รอให้มันเบรกก่อน แล้วค่อยหาวิธีจะ demand supply FMC QML แล้วแต่เลย แล้วแต่สิ่งที่คุณเรียนมาเลยนะครับ แล้วเราค่อยมองลงก็ได้นะ แล้วค่อยมองลงก็ได้ แบบนี้ก็ได้นะครับ แบบนี้ก็ได้นะครับ โอเคไหมใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะเทรดอะใจเย็นๆนะครับ แต่ถ้าเจอเมื่อไหร่ก็จัดนะ จัดเลยนะไม่ใช่แบบใจเย็นรอรอพอถึงจุดที่มันโอเคแล้วไม่กล้าเข้าออเดอร์อีก อันนั้นอย่าเทรดเลยนะครับ เลิกเลิกเทรดไปเถอะนะครับ เทรดมันมีกำไรมีขาดทุนนะครับ แต่คุณต้องคุมความเสี่ยง คุมพอร์ตคุณให้อยู่นะครับ บริหารความเสี่ยง มี SL มี TP ที่ชัดเจน มีการคำนวณ risk reward ratio ที่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นไม่ sideway แบบรูปแรกก็อาจจะเป็นขาลงก็ได้นะครับ อาจจะเป็นขาลงแบบนี้ก็ได้นะเออหรือเอาขาลงทิ้งไปอยู่ข้างล่างก่อนอยู่ข้างล่างก่อนหรือนะครับ หรือนะครับ มันอาจจะเป็นอย่างนี้ก็ได้ ใครจะไปรู้นะค่อยๆเด้งค่อยๆสะสมราคา แล้วขึ้นไปใหม่นะครับ แล้วขึ้นไปใหม่ อาจจะทำ high ไปไกลกว่าเดิมก็ได้นะครับ อาจจะทำ high ไปไกลกว่าเดิมก็ได้ ทำไมถึงมองอย่างนั้นได้ ก็มุมมอง wave มันยังอยู่นะ มันยังอยู่นะครับ มันยังอยู่ไปที่มันเลยก็ได้ ใครยังไม่เคยฟังผมเล่า wave ก็ elliottwave นะ elliottwave นะครับ0นะครับ1 2นะ มันอาจจะ3เนี่ย3จบนี่ก็ได้นะ อาจจะ3นะ อันนี้3ของ3นะ4ของ3นี่3ใหญ่จริงๆมันอาจจะจบแค่นี้ก็ได้นะ อันนี้เพิ่งจบ4ไป เพราะฉะนั้นตรงเนี้ยคุณกำลังอยู่ใน wave 5ใหญ่ๆก็ได้นะ เป็นไปได้นะครับเป็นไปได้นะเป็นไปได้ เดี๋ยวไม่แน่ใจที่สอนนักเรียนยังอยู่ไหมเดี๋ยวนะ น่าจะอันนี้ มั้ง นี่ แย้มแย้มให้ดูแย้มแย้มให้ดูนะคือเว็บมันจะวุ่นวายหน่อยนะครับมัน เนี่ย draft กันมาตั้งแต่ข้างล่างนะครับ draft มันมาตั้งแต่ข้างล่าง ข้างในก็ต้องมีหลายปัจจัยมีหลายเหตุผลนะครับไปดูว่า เนี่ยมันคือถ้า draft wave กันจริงๆไส้ในคุณต้อง draft กันอย่างนี้นะ มี wave ใหญ่ มี wave ย่อย มี wave sub ย่อย sub wave เข้าไปข้างในข้างในอีกนะ อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างให้ดูนะครับ คือในมุมมอง wave มันยังไปได้อยู่นะครับมันยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้นะ ยังมีโอกาสที่จะขึ้นได้นะครับแต่ก็การนั้นเลยอย่าการนั้นเลยนะครับกราฟ เปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับเศรษฐกิจโลกเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา ถ้าเรามีมุมมองไว้ล่ะขาขึ้นก็มี sideway ก็มีเมื่อกี้พูดไปแล้วมุมมองขาลงก็มีอย่างนี้ได้เปรียบไหม ได้เปรียบนะครับเพราะเราสามารถที่จะรอให้มันเข้าทิศเข้าทางของเราก่อนเหมือนเรามีแผนที่อ่ะแล้วเราค่อยเดินทาง ใช่ไหมจากกรุงเทพจะไปเชียงใหม่ก็อาจจะต้องผ่านกำแพงเพชรหรือไม่ก็นครสวรรค์ก่อนล่ะ ใช่ป่ะ ไม่งั้นคงไปไม่ถึงเชียงใหม่ <laughs> นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับทองคำก็ อีกตัวหนึ่งที่เดี๋ยวจะทิ้งท้ายไว้ให้นะครับเพราะว่า X ทองคำคือ XAU USD แสดงว่า มันมี การเทียบราคาทองคำกับค่าเงิน USD ถูกไหมเพราะฉะนั้นเราต้องไปดู DXY ด้วยนะครับว่าเขาส่งผลยังไงบ้าง โอ้อันนี้ดับเก่าไว้นานละนะครับอันนี้ระดับ H4 นะ ระดับ H4 เนี่ยครับกราฟเขาสามารถที่จะ break trend line เล็กๆย่อยๆในระดับ H4 ขึ้นมาได้แล้วนะครับ เบรกขึ้นมาได้แล้วนะครับเบรกขึ้นมาได้แล้วนะครับ เบรกขึ้นมาได้แล้ว โครงสร้างภายในก็พอใช้ได้ นะครับพอใช้ได้พอใช้ได้แต่ว่าตรงนี้ยังไงก็ต้องติดแนวต้านครับ ติดแนวต้านนะครับช่วงที่เขาขึ้นมาเนี่ย หลายคนนะเทรดแต่ทองคำแล้วก็เจ๊งกับทองคำนะ จริงๆใน Forex มีอะไรอีกหลายตัวนะเช่น อ่ะจำนะไอ้ช่วงที่ DXY มันขึ้นคือ USD แข็งค่าขึ้นมา ไปดู EU ดิ EU break trend line ที่ผมตีไว้พอดีผมก็เลย sell ไป sell ได้2วัน ก็หลายจุดอยู่นะตรงเนี้ย <laughs> เห็นไหมครับง่ายๆคือมันสินทรัพย์มันมีเยอะนะมัน ไม่จำเป็นต้องเทรดเฉพาะทองคำอย่างเดียวก็ได้นะครับขอให้คุณมีความรู้เทคนิคที่เข้าใจจริงๆนะครับมีการบริหารเงินทุนที่ เป็นมืออาชีพหน่อยก็ทำกำไรได้เสมอนะครับทำกำไรได้เสมอนะครับ เพราะฉะนั้นก็ฝากไว้ตรงนี้นะฝากไว้ตรงนี้มุมมองทั้ง3มุมมองนะครับ กับการประเมิน ค่าเงิน USD ด้วยนะซึ่งทรงนี้เนี่ยมีโอกาสนะ มีโอกาสที่เขาจะทำฐานราคาใหม่ตรงนี้นะครับเดี๋ยว ขอลากแนวรับ ตอนแรกมันเป็นแนวต้านอยู่นะตรงนี้พอกราฟขึ้นไปแล้วตรงนี้มันจะแปลงร่างเป็นแนวรับนะครับเพราะฉะนั้นต้องรอดูว่าถ้าเขาโดนแนวต้านชุดนี้ตกลงมาเนี่ยแนวรับตรงนี้รับไหวไหมถ้ารับไหวเป็นทรงอย่างนี้ได้เขามีโอกาสขึ้นต่อได้นะซึ่งถ้าขึ้นต่อได้ทองคำก็จะลงนะครับทองคำก็จะลง เพราะฉะนั้นจะบอกว่าอาทิตย์หน้าเป็นอาทิตย์ที่เทรดยากระดับหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเทรดยากระดับหนึ่งก็ใช้ได้เหมือนกันทีนี้มองมุมมองที่ใหญ่ขึ้นมองมุมมองที่ใหญ่ขึ้น ขึ้นมานะครับเอา Fibo กลางปั๊บตอนนี้อยู่ระยะประมาณสัก 50% นะครับสัก 50% ถึง 61.8 นะครับเพราะฉะนั้นโซนนี้นะครับ DXY ก็มีโอกาสนะ มีโอกาสกลับตัวได้มีโอกาสกลับตัวได้หรือนะครับถ้าเขากลับตัวไม่ได้ แล้วทองคำจะขึ้นต่อจริงๆDXY ควรเป็นยังไง ควรจะเป็นอย่างนี้ครับ ควรจะเป็นประมาณนี้แหละนะครับแล้วก็ ร่วงลงมาต่อให้ถึงแนว 61.8 หรือ 76.4 ไปเลย นะครับ เช่นอาจจะเป็น 1 2 3 4 อันนี้ wave 4ก็ได้แล้วค่อยลง wave 5นะครับของ DXY ก็อาจจะนะอาจจะลงมาอย่างนี้ดึงดึง แล้วค่อยๆกลับตัวขึ้นใหม่ก็ได้นะครับก็ได้นะครับ ซึ่งถ้ามันเป็นท่าแบบนี้จริงๆเนี่ยแสดงว่า ทองคำขึ้น wave 5ไปก่อนนะครับรอจนกว่า DXY มันจะกลับตัวได้จริงๆจริงๆกลับมาแข็งค่าได้จริงๆอีกครั้ง ทองคำถึงค่อยลง เนาะ ก็ประมาณนี้นะครับฝากไว้นะครับเป็นมุมมองใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ได้นะครับ สายเทรดก็มานั่งมามองกันจะพยายามทำคลิปให้นะครับ ช่วงสุดสัปดาห์นี้แหละแต่อาจจะต้องดูด้วยเพราะว่า ไม่ได้เทรดอย่างเดียวนะครับทำธุรกิจไปด้วยโอเค ไปแล้วครับ ฝากไว้แค่นี้เชนธัญนนท์ครับสวัสดีครับ